ตลาดเกษตรปลอดภัยอำเภอเกษตรสมบูรณ์หรือตลาดสาวบ้านแต้ปันสุข เกิดขึ้นจากความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเช่นสำนักงานอำเภอสมุทรสบูรณ์สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์และหน่วยงานอื่นๆ เพื่อเป็นสถานที่จำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรเช่น Smart Farmer Young Smart Farmer วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปลงใหญ่ กลุ่มยุวเกษตรกรและเกษตรกรทั่วไป จำหน่ายทุกวันพฤหัสบดีณลานข้างบ้านพักในอำเภอเกษตรสมบูรณ์ สินค้าที่นำมาจำหน่ายเป็นสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐาน จี เอ พี จึงทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้บริโภคสินค้าเกษตรที่มีความปลอดภัย เกิดการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้นำสินค้ามาจำหน่าย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่เกษตรกร ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ ตลาดเกษตรปลอดภัยอำเภอเกษตรสมบูรณ์หรือตลาดสาวบ้านแต้ปันสุขเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลค่าที่เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เกษตรกรจริงๆทุกสิ่งปลอดภัย